พอแล้วทำอะไรไม่ต่อเนื่อง เรามาเรียนรู้วิธีการจดบันทึกที่จะทำให้เราเป็นคนที่มีนิสัยของคนสำเร็จค่ะ แน่นอนค่ะว่านิสัยอ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้เราได้รับผลลัพธ์แบบไหนในชีวิต อย่างในแต่ละวันนะคะ ถ้าเราตัดสินใจจะทำแต่สิ่งที่มันพาฉันเข้าใกล้เป้าหมาย สิ่งนั้นมันก็จะส่งผลให้เป้าหมายของคุณเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นจริงไหมล่ะคะ แต่ว่าปัญหาที่ใครหลายๆคนพบจน inbox ครูเนยแตกแตนมาก ก็คือเรื่องของอยากให้ครูเนยเนี่ยช่วยฝึก ช่วย train ตัวเองเรื่องของการฝึกนิสัยค่ะ วันนี้นะคะครูเนยเอาเทคนิคการจดบันทึกเรื่องการดัดนิสัยนะคะ ให้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะครูเนยจะเขียนสิ่งนี้ว่าบันทึกดัดนิสัยค่ะ แล้วลองถามคำถามกับตัวเองดูนะคะว่า ถ้าฉันยังมีนิสัยเดิมอยู่ จะเกิดความเสียหายอะไร ถ้าสมมุติว่าคุณยังเป็นคนแบบเดิมอยู่ คุณยังมีพฤติกรรมแบบเดิมอยู่ คุณยังเป็นคนขี้กลัวอยู่ ทำอะไรก็ชอบล้มเลิก ไม่ต่อเนื่อง พูดไม่รู้เรื่อง พูดขายไม่เก่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนิสัยที่คุณอยากต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ลองถามตัวเองดูว่าถ้ายังทำตัวแบบเดิมอยู่ เกิดความเสียหายอะไรในชีวิต สิ่งเนี้ยมันช่วยให้เราเนี่ยกลับมาทบทวนตัวเองเลยนะคะว่า เออ ฉันไม่ควรทำตัวแบบเดิมแล้วอะ เพราะมันจะทำให้ฉันจุดๆๆมีโอกาสตกงาน เพราะมันจะทำให้ฉันจุดๆๆรายได้อาจจะลดลง เพราะทำให้ฉันจุดๆๆอาจจะเป็นคนที่ไม่มีใครรัก ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครโอเคกับเราแบบนี้นะคะ อ่ะ พวกนี้คือผลเสียต่อนิสัยที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเรา พอเรามี awareness หรือมีความรับรู้แล้วว่า มีความตระหนักรู้แล้วว่า นิสัยนั้นเนี่ยมันไม่ได้พาฉันไปในผลลัพธ์ที่ฉันอยากจะไปเลย สิ่งที่ต้องทำในลำดับถัดมานะคะ ให้เราลองเขียนนิสัยที่เราต้องการจะแก้ค่ะ ก่อนที่เราจะดัดนิสัยหรือเราจะฝึกตัวเองให้เป็นคนใหม่เนี่ย เราต้องรู้ก่อนใช่ไหมว่าเราต้องการจะแก้ปัญหาอะไร การเขียนนิสัยที่ไม่ดีของเราลงไป มันคือการเขียนถึงปัญหาว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ฉันอยากจะแก้ไข หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตีตารางเป็นแบบสองช่องแบบนี้เลยค่ะ เราจะสวิตช์คำพูดของคนที่นิสัยล้มเหลว ให้กลายเป็นนิสัยที่จะพาฉันสู่ความสำเร็จ ลองลิสต์ดูนะคะ อย่างเช่น เป็นคนทำอะไรไม่ต่อเนื่องล้มเลิกง่าย ก็ลองเปลี่ยนเป็นฉันเป็นคนมีวินัย และเป็นนักลงมือทำ สมมติคุณเป็นคนที่ขี้กลัวมาก ไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่เลยค่ะ มีนิสัยขี้กลัว เจออะไรหน่อยก็กลัวไม่กล้าทำไม่กล้าทำ กลายเป็นว่าผลลัพธ์คุณอยู่ที่เดิมตลอด ผ่านมาสิบปีเพื่อนไปถึงไหนแล้ว ตัวคุณก็ยังอยู่ที่เดิมตลอดก็เพราะว่ามัวแต่ขี้กลัว พอคุณรู้ตัวแล้วว่า อ๋อที่ผ่านมาที่ฉันไม่สำเร็จ ก็เพราะฉันมัวแต่กลัวอยู่นี่ไง คราวนี้เรามาเขียนเวอร์ชั่นคนใหม่ของเรากันค่ะ เราก็จะเขียนว่าฉันเก่งและกล้าหาญ เวลาที่เรามั่นใจว่าเราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนกล้าหาญเนี่ย หนึ่งสมองสองมือก็จะหาทางลงมือทำอย่างง่ายๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างถัดไปนะคะ เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องค่ะ พูดขายหรือว่านำเสนอไม่เก่งเลย ไอ้ประโยคแบบนี้ละค่ะ มันเป็นประโยคที่ทำร้ายตัวเอง ดับฝันตัวเองค่ะ เลิกซะ นิสัยการที่เป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง อาจจะลองเปลี่ยนใหม่เป็น ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันมั่นใจทุกครั้งเวลาที่ฉันพูดแบบนี้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ชอบเผลอกดดันตัวเองค่ะ แล้วก็คิดลบเมื่อเห็นคนอื่นสำเร็จ อันนี้เป็นนิสัยที่เราจะต้องระมัดระวังเลยนะคะ ของความรู้สึกเห็นคนอื่นได้ดีแล้วเราอิจฉา หรือเรารู้สึกไม่พอใจ หรือเราเปรียบเทียบ เรารู้สึกนอย เรารู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจ แบบนี้ก็คือนิสัยที่ควรจะปรับแก้นะคะ คราวนี้เรามาเขียนนิสัยใหม่กันค่ะ ก็จะเขียนว่าฉันเนี่ยเป็นคนมองโลกด้านบวกเสมอ ฉันคือคนสำเร็จ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือนิสัยใหม่ที่จะพาฉันสู่ความสำเร็จ ทุกครั้งเวลาตื่นนอนหรือบางทีเราเปิดสมุดอ่าน ให้เราอ่านเฉพาะด้านสีเขียวนะคะ ด้านคนที่เราต้องการจะเป็นค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวตนเก่าๆมาสร้างผลลัพธ์ใหม่ เราจะต้องสร้างนิสัยใหม่และเอาตัวคนใหม่มาผลิตผลลัพธ์นั้นนะคะ ต่อไปให้เราเขียนอะไรต่อ ให้เราเขียน habit tracker ค่ะ habit tracker คือการติดตามนิสัยของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการจะอ่านหนังสือทุกวัน อันนี้คือนิสัยใหม่ของเรา เป็นคนที่รักการอ่าน หรือเราอยากจะไลฟ์ทุกวัน อยากจะฝึกการพูดด้วยการออกมาไลฟ์ทุกวัน เราก็นั่งเขียนเลยค่ะ ครูเนยจะใช้การตกแต่งด้วย เพราะว่าครูเนยเป็นคนที่ชอบตกแต่งสมุดบันทึกนะคะ การเขียน Habit Tracker หน้าที่และใจความสำคัญของเขา คือการติดตามผลว่าในแต่ละวันเราได้ทำนิสัยที่เราต้องการจะฝึกหรือไม่ ครูเนยก็วาดรูปดอกไม้ไปเลยค่ะ วาดทั้งหมด สามสิบ ดอกกันไปเลย เพราะว่าในแต่ละวันก็มี หนึ่ง ดอกใช่ไหมคะ Habit Tracker อันเนี้ยครูเนยเขียนทั้งเดือนเลย เดือนหนึ่งนะคะ ก็มีทั้งหมด สามสิบ วันใช่ป่ะ ก็วาดรูปดอกไม้เนี้ย สามสิบ ดอกเลยนะคะ หลังจากนั้นทางด้านฝั่งขวามือค่ะ ครูเนยก็จะมาเขียนคำคมหรือคำพูดที่ให้กำลังใจเราค่ะ แน่นอนค่ะ ชีวิตของเรา นิสัยใหม่ของเราเนี่ยต้องการกำลังใจค่ะ หากเราเป็นคนที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ จงเลือกคำพูดที่ดีที่สุดกับตัวเราเองค่ะ อย่างเช่นครูเนยนะคะ เขียนว่าความสำเร็จเป็นเอาท์พุตของนิสัยที่ทำเป็นประจำ ไม่ใช่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไรสั้นๆ เพียงครั้งเดียว แบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบฮึกเหิมขึ้นมา มีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจที่อยากจะเขียนต่อ อยากจะฝึกฝนพัฒนาตัวเองต่อจริงไหมล่ะคะ ก็ลองดูนะคะ ใครที่ชอบคำคมไหนก็สามารถเอาสิ่งนั้นเนี่ยไปเขียนได้เลยนะคะ ลำดับถัดไป สิ่งที่ครูเนยอยากจะเน้นเลย และมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือการเขียน small win ค่ะ การจดบันทึกความสำเร็จในแต่ละวัน นิสัยใหม่ต้องการรางวัลค่ะ รางวัลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปต่อในทุกๆวันค่ะ เราจะต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยการเขียน small win ค่ะว่าวันนี้ทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง วันนี้ทำอะไรให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานบ้าง ในทุกๆวันที่เราเก็บแต้มสะสม small win หรือสะสมความสำเร็จในแต่ละวันเนี่ยแหละค่ะ มันจะช่วยเป็นแรงผลักดันและเป็นกำลังใจให้กับชีวิตของเราได้อย่างดีมากขึ้นเลยค่ะ คราวนี้ครูเนยอยากจะมาแนะนำเพิ่มเติมในการเขียน Habit Tracker นะคะ สมมุติว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงเนาะ หรือว่าครูเนยเขียน Habit Tracker แล้วมาติ๊กยังไงนะคะ สมมุติว่านิสัยเนี้ยที่เราต้องการจะทำคือการนั่งสมาธิ สมมุติว่าเราอยากจะเป็นคนที่นั่งสมาธิทุกวันนะคะ ที่เราอยากจะฝึกนะ เป็นนิสัยใหม่ เป็นกิจกรรมใหม่ที่เราจะพาตัวเองไปสู่จุดมุ่งหมาย ปลายทางความสำเร็จของเราเนี่ย สมมติวันที่หนึ่งนะคะ คุณเนยนั่งสมาธิแล้ว คุณเนยก็จะเอาสีมาระบายว่า ฉันทำแล้วจ้า วันที่สอง เห็นไหม เห็นดอกไม้วันที่สองมา วันที่สอง คุณเนยไม่ได้ทำค่ะ ลืม คุณเนยก็ไม่ระบายสี วันที่สามนะคะ คุณเนยนั่งสมาธิ คุณเนยก็จะมาระบายสี วันถัดไปนั่งสมาธิก็จะมาติ๊กไว้ว่าทำ วันที่ห้าไม่ได้ทำก็ไม่ต้องระบายค่ะ หก เจ็ด เว้นว่างเลยค่ะ ไม่ได้ทำก็ไม่ระบายสี แบบนี้ค่ะ หรือในแต่ละ habit tracker หรือนิสัย หลายๆคนอาจจะมีแค่นิสัยเดียวที่ต้องการจะฝึกฝน แต่บางคนอาจจะแบบหนูจะฝึก practice ตัวเองสี่นิสัยเลยค่ะ ครูเนยคือนิสัยอ่านหนังสือ นิสัยการนั่งสมาธิ จะฝึกตัวเองในการ self talk หรือการพูดประโยคดีๆกับตัวเองทุกๆเช้า แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกาย เห็นไหมคะ ครูเนยก็จะทำเครื่องหมายเป็นแบบนี้ ให้สัญลักษณ์แต่ละสีเป็นแต่ละนิสัยที่เราต้องการจะฝึก ยกตัวอย่างสีม่วงคือการอ่านหนังสือ สีเหลืองคือการนั่งสมาธิ สีแดงคือการพูด self talk และสีเขียวคือการออกกำลังกาย เวลาที่วันไหน อย่างเช่นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราอ่านหนังสือแล้ว เราก็มาระบายสีไว้ เรานั่งสมาธิแล้ว เราก็ใส่สีแดงตามสัญลักษณ์ของเรา เราออกกำลังกายแล้ว เราก็มาใส่สัญลักษณ์สีเขียวตามที่เรากำหนดไว้ เพียงเท่านี้ค่ะ ในแต่ละเดือนที่มันผ่านไปเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเดือนนั้นของเราอะทำนิสัยอะไรไปบ้าง เดือนนั้นของเราแบบโอเคไหม แล้วเราแบบได้เทรนตัวเองไปถึงไหนแล้ว แบบนี้นะคะ พวกนี้แหละมันคือไอเดียนะคะ ลองเอาไปทำตามกัน และนี่ก็คือเป็นการจดบันทึกเพื่อดัดนิสัยที่วันนี้ครูเนยเอามาฝากกันนะคะ รักพวกเราทุกคนนะคะ อย่าลืมเอาไปทำกัน สำหรับคนที่อยากจะเรียนลึกๆ อยากไปต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ ครูเนยมีคอร์สเรียนนะคะ แล้วเป็นแบบรอบสดเจอตัวเลยนะ ในวิชาดัดนิสัย วิชาการตั้งเป้าหมาย วิชาการทำตนให้คนรัก แล้วก็วิชาการตัดสินใจค่ะ สี่วิชานี้เป็นวิชาชีวิตที่สำคัญมากที่เราจะใช้ในกับทุกช่วงเวลาทุกช่วงเป้าหมายของเราเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปสมัครเรียนได้นะคะ มีทั้งเรียนออนไลน์แล้วก็รอบสดแบบเจอตัวนะคะ วันที่ สิบสาม พฤษภานี้ และเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูเนยไปแล้วนะ รักพวกเราทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ